สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะหลังจากที่ได้ดูสูตรก่อนหน้านี้กันไปแล้วนะครับมาดูกันในชุดสรุปนะครับเนาะงวดที่แล้วไม่เข้าเนาะ ออกแบบนี้กันเนี่ยก็เข้ายากอยู่นะครับ01นะ00นะ8801นะครับเนาะวันนี้ก็มีเลขปิงปองด้วยนะฮะใครอยากได้เลขปิงปอง3ลูก3ตัวแตกนะก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะลงที่นี่ที่เดียวนะครับเนาะก็เข้าไปรับกันในบ้านเขียวนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆแล้วกันนะก่อนจะไปดูในสรุปมาดูในสูตรกันก่อนเลยนะฮะสำหรับในสูตร2122นะหลังๆนี่มันมักจะออกแบบนี้นะฮะออกแบบไหน ก็คือ หลักหน่วยนะ2สูตรนี้เนาะมาจับ หลักหน่วย09ครั้งนี้ก็เป็น01นะ เนี่ยหลักหน่วย เอาหลักหน่วย2สูตรเนี่ยนะครับมาจับเนี่ยก็0แล้วก็1เนาะ นี่ครั้งก่อนก็ 0 0 9เนาะเนี่ยจับสลับกันนะ ก็คือถ้างวดที่แล้วก็เป็น90 21เนาะ90 21เนี่ยจับสลับกันอยู่ใน4ตัวเนี่ย ครั้งก่อนก็90 87 90 90 87เนี่ยก็สลับกันนะก็มี90แล้วก่อนมา01เนี่ย นะ หลังๆมันมักจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะลองดูในงวดนี้แล้วกันนะ ก็น่าจะเอาลองมาจับ หลักหน่วยนะมาจับคู่กันแล้วผลในงวดที่แล้วนะครับออกไป6ตัวก็เป็นที่ใน0 0 0 1นะครับแล้วก็88เนาะ สรุปเข้า3งวดติดหลุดซะแล้วนะครับเนาะ ออกมาแบบนี้นี่ฝากไว้ก่อนนะครับมาดูในสูตร2122กันในงวดนี้นะฮะจะได้เลขไหนสูตร21กันก่อนสูตรเดิมสูตรเก่านะครับเนาะ0018 8จะมี0อีกไหมในงวดนี้นะครับเนาะ0ขัก0เนี่ยดีนะไม่ออก0088นะ ยังมี1มาขั้นอยู่ สูตรนี้นำหลักหมื่นหลัก10หลักหน่วย0คูณเลยเป็น0 8 2เป็น16 8 2เป็น16 6บวกกับ6นะครับเป็น12เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น3หลักหน่วย0คูณเลยเป็น0เพิ่มไปลดแต้มมานะครับ2 3 8 9 0 1 2 3 8 9 0 1นะฮะสลับในสูตร21ส่วนในสูตร22นะครับมี21แล้วก็ต้องมี22นะครับผลในงวดที่แล้วนะครับเป็น0 0 0 1 8 8 0 0 0 1 8 8นะครับเนาะก็จะนำในที่ในหลักแสนนะฮะคูณด้วยเลขคงที่8หลักหมื่นคูณ9นะครับหลักหน่วยก็จะคูณ3อันนี้เป็น0เป็น0นะ8 3เป็น24นะฮะก็จะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น5ในหลัก10ส่วนในหลักหน่วยนะฮะนำหลักแสนหลักพันหลักหน่วย อันนี้เป็น0นะตัดไปเลยนะเพราะว่า0คูณอะไรก็จะได้0 8 8นะฮะเป็น64นะฮะก็จะลดแต้ม4 3 2 1 4 5นะฮะ4 5 4 3 2 1ถึงมันจะไม่เข้านะฮะมันก็ตัวเด่นก็ยังมาอยู่เนาะในที่ในหลักหน่วย อันนี้มา7นะครั้งล่าสุดก็มา0มา1นะเนี่ยหลัก10ไม่มาก็หลักหน่วยก็มานะครับซึ่งในงวดที่แล้วนะครับก็มันก็ชนกันในที่ใน9กับ0เนี่ย ถ้ามันชนกันมันก็มีโอกาสที่จะมาเยอะนะครับเนาะก็มาเลข0นะ ครั้งก่อนก็ชน7กับ8แล้วในล่าสุดก็ชนในที่ใน1ตัวเดียว หรือว่าจะวิ่ง1ลูด1ฟัน1นะครับ นะหรือว่ามันจะมีสักสูตรที่เข้านะครับ เพราะว่าครั้งล่าสุดที่หลักหน่วยชนกันก็คือ7ก็คือมันเข้า2สูตรนะครับอาจจะคู่สำหรับในทั้ง2สูตรนี้จะได้เลขไหนนะครับเนาะ2 1 2 2นะก็หวังว่าจะเข้าทั้ง2สูตรเลยด้วยกันนะครับเนาะก็จะเป็นในที่ในสูตร2 1เนาะเป็น28 29 20แล้วก็21 38 39 30แล้วก็31นะครับ ส่วนในสูตร22เนาะก็จะเป็นในที่ใน4 4 4 4 3 4 2 4 1 5 4 5 3 5 2แล้วก็51นะครับ ก็ถ้าเอาใน หลักหน่วยตรงนี้มาจับนะฮะก็ต้องเป็น0 1 4 3 0 1 4 3นะก็สลับกันไปอยู่ในนี้แล้วกันอาจจะเป็น0 1 0 4 0 3 1 4 1 3 หรือ 1 0นะครับ4 3นะหรือ 4 1เนี่ยสลับวนกันอยู่ใน4ตัวนี้ นะครับก็หวังว่ามันจะมาอีกแล้วกัน นะครับแต่ที่แน่ๆนะฮะก็เนาะ เด่น1นะน่าสนใจอยู่นะครับเพราะว่ามันชนกันใน หลักหน่วยนะครับเนาะที่มันชนกันเนี่ยครั้งล่าสุดที่มันชนกันในหลักหน่วยมันก็ เข้ามา57นะที่มันชนกัน นะลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับเนาะหรืออาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะฮะกับในชุดสรุปนะก็ไปดูในชุดสรุปกันได้นะครับว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนก็ขอให้โชคดีกับในชุดสรุปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสลับในที่ในช่องนะครับเนาะ หวยลาวนะครับก็มาดูกันนะครับสลับในชุดสรุปเนาะว่าจะได้นะครับในเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับซึ่งในงวดนี้นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าจะเข้าไหมนะครับเพราะว่างวดที่แล้วไม่เข้า สลับเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปรับปนกันไปแล้วกันนะครับก็มาดูแนวทางของในวันนี้ด้วยกันนะครับสลับในที่ในลาวพัฒนา นะครับก็วันนี้นี่ก็จะให้วันที่15เนาะ วันนี้ถูกหวยลาวพรุ่งนี้ก็มาถูกรัฐบาลเนาะ นะ ถ้าถูกหวยลาวแล้วหวย รัฐบาลก็ไม่ต้องไปจับก็ได้เนาะ ก็ถือว่ายังโชคดีแล้วนะครับเนาะเนี่ยวันที่15นะครับก็วันนี้ให้เด่นไปก็เป็นที่เด่น6เด่น7เด่น2แล้วก็เด่น1นะจะตัดไปสักตัวหนึ่งก็เสียดายกลัวมันจะออกนะครับเนาะแต่ถ้าท่านไหนเป็น FC ตัวยงเนี่ยผมฟันให้วิ่งรูดฟันตัวเดียวเนี่ยในงวดที่แล้วก็ฟันไม่เข้าเนาะให้ไป9เนาะ มา0นะครับเนาะแล้วก็มา8เนาะ <laughs> ข้าม9ไปนะในงวดที่แล้วนะครับเนาะให้ไป8 9ออกมา88ซะงั้นนะครับเนาะเข้าบ้างหลุดบ้างงวดที่แล้วหลุดงวดนี้ก็ขอให้ถูกขอให้เข้าแล้วกันนะครับมาดูในจับคู่นะฮะก็จะเป็นในที่ใน61 69 68 60 65นะครับแล้วก็67นะครับสลับไปที่เด่น6ก็ขอให้6มาแล้วกันนะครับขอให้6มีขอให้โชคดีนะฮะเข้าตรงๆออกตรงๆเลยแล้วกันนะครับสลับในนะครับในตรงนี้นะฮะสลับ หวยลาวพัฒนาในเด่น6หรือใครชอบในเด่น6ก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ในชุดในเด่น6ก็ได้เนาะ คนจะถูกไม่ต้องไปซื้อเยอะไม่ต้องไปจับไปหลายตัวนะครับเนาะ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในเด่น อีกชุดหนึ่งนะในชุดเด่นเป็น28 23 29 20 21 25เนาะแล้วก็24หรือว่าจะออก25นี่เนาะ จะเขียน24นะ มือมันไป25ซะงั้นนะฮะหรือจะเน้นตัวเดียวนะครับนะ24ก็เพิ่มเข้ามาล่าสุดเนาะ โอเคนะฮะทีแรกว่าจะตัด25ออกไปแหละ25 24 25 24เอามาทั้ง2ตัวเลยนะครับเนาะขอให้โชคดีกับในเด่น2แล้วกันนะฮะก็จะถูกไม่ต้องไปซื้อเยอะไม่ต้องไปจับไปหลายตัวนะครับส่วนในตัวกันนะครับก็กันไว้ในที่ใน78 79 70 8 1 4 1แล้วก็จะเป็นในที่ใน31นะครับ จะเขียน41อีกแม้นะครับเนาะและนี่ก็จะเป็นในชุดในตัวกันหรือใครชอบในตัวกันนะครับก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ในชุดในตัวกันก็ได้นะครับเนาะตรงท้ายคลิปนี้ก็เดี๋ยวมีทีเด็ดหวยรัฐบาลมาให้แล้วกันไม่แน่นะอาจจะออกในตรงนี้ก็ได้นะครับเนาะ มีเรื่องแปลกนะไม่รู้ว่าแปลกหรือแปลกหรือไม่แปลกหรือเปล่านะแต่ผมก็ไม่เคยเห็นนะบางท่านอาจจะเคยเห็นก็ได้ดูตรงท้ายคลิปแล้วกันนะครับเนาะ3ตัวนะฮะเป็น3 6 5 2 7 9นะครับแล้วก็จะเป็นในที่1 6 8เนาะ3ตัว3ชุดติดไว้แล้วกันนะฮะติดไว้น้อยๆพอได้ลุ้นเนาะก็ไม่แน่นะครับไม่แน่ก็อาจจะโชคดีถูก3ตัววันนี้ก็เป็นได้นะครับเนาะสำหรับในชุดแรกนะครับส่วนในชุดหนึ่งเราก็จะเป็นนะครับในที่2 3 1 7 2 4นะฮะแล้วก็2 6 8นะครับ3ตัว3ชุดติดไว้แล้วกันนะติดไว้น้อยๆนะฮะพอได้ลุ้นนะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะถูก3ตัวในวันนี้ก็เป็นได้นะครับก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นเลขนี้ที่จะมาหวยลาวก็ได้นะก็ไปดู ในนะครับเรื่องแปลกๆนะสำหรับผมนะครับบางท่านอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกก็ได้นะครับจะเป็นเรื่องไหน ไปดูกันนะใครอาจจะมาตีหวยก็ได้นะครับเนาะใครตีหวยแม่นๆก็ มาดูแล้วกันนะครับ เนี่ยฮะและนี่ก็จะเป็นในภาพที่แปลกสำหรับผมนะครับหรือบางท่านอาจจะไม่แปลกก็ได้นะครับแต่ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับเนาะว่า มันอะไรนะครับมากินหรือมานะครับทำอะไรแบบนี้นะฮะก็ห้องผมมันก็เป็นห้องพระด้วยนะแล้วก็เป็นห้องที่ผมอัดคลิปด้วยทำงานด้วยนะฮะก็ซึ่งปิดนะผมก็อยู่นะเกือบทั้งวันนะในห้องนี้นะฮะซึ่งแน่ๆแหละมันไม่น่าจะมีหนูหรอกนะฮะแต่ถ้าเป็นจิ้งจกเนี่ยขี้เกียจเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับหรือเปล่าเป็นจิ้งจกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นแก้วที่ผมไหว้นะครับ องค์พระพิฆเนศนะครับพระแม่อุมานะฮะแล้วก็นั่นแหละนะครับที่ไหว้แล้วก็ใส่ไว้แบบนี้แหละนะก็2เดือนกว่าๆนะครับเนาะมันไม่มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เลยนะครับก็ เช้าวันอาทิตย์นะผมก็มาดู นะฮะมันก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มันก็มีน้ำอะไรก็ไม่รู้นะตรงคาบตรงเนี้ยนี่ครับซึ่งผมก็ดูตลอดนะแล้วก็ทุกๆวันพระผมก็ได้เปลี่ยนน้ำแก้ว บนหิ้งตลอดนะครับทั้ง3แก้วนี้เนี่ยพอมาดูว่านะครับมัน ในเนี่ยมันข้าวเนี่ยมันไปอยู่ในแก้วได้ยังไงถ้าเป็นจิ้งจกนะผมก็ไม่เคยเห็นนะมันทำไมมันต้องเอาข้าวนะไปไว้ในน้ำด้วยนะครับเนาะ แต่ก็ไม่แน่นะก่อนหน้านี้นี่ ผมฝันแปลกๆด้วยเนาะ <laughs> หรือว่ามันอาจจะเป็นนั่นแหละจิ้งจกกันแหละเนี่ยแต่ผมก็งงว่าทำไมมันต้องเอาข้าวไปไว้ในตรงนี้ด้วยนี่แถมยังเป็นถั่วนี่เม็ดถั่วนี่ไม่ใช่เล็กๆนะฮะมันก็เม็ดใหญ่อยู่หรือว่านะครับอาจจะเป็นในที่ ใบเลขเด็ดมานะครับใบเลขเด็ดมาซึ่งผมลองนำไปนับถั่วดูแล้วนะฮะอยู่ในตรงข้าวตรงเนี้ยก็มีในที่ใน1 2 3 4 5 6 6 6 ตัวเลขนะฮะก็ไม่แน่นะครับเนาะ แล้วก็นับตรงถั่วที่มันหล่นมาตรงนี้เนี่ยผมนับแล้วนับทั้งหมดนะนับได้8เนาะ นับได้8แล้วก็มันก็ไปอยู่ข้างบนอีกถั่วนี่2เม็ดเม็ดนี่ติดติดกันอยู่นี่ เนี่ย2เม็ดเม็ดติดกันนี่ก็เป็น2อยู่ในแก้วมีอีกอันนึงอีกนี่ถั่วนี่ก็เป็น1ก็ไม่แน่นะครับอาจจะมาหวยรัฐบาลหรือหวยลาวก็เป็นได้นะครับเนาะหรือท่านไหนมีนะครับความคิดเห็นยังไงผู้รู้นะครับเนาะ มันอาจจะจิ้งจกอาจจะ ไม่ได้กินหรอกนะมันอาจจะกัดเล่นกัดปุ๊บมันอาจจะ ไปกินน้ำเนาะมันอาจจะอ้วกออกอยู่ในน้ำก็ได้เนาะ <laughs> เนาะมันก็มีเหตุผลนะผมว่านะมันอาจจะกินนั่นแหละนะ แต่ผมก็เอาวางไว้เป็น 2-3 เดือนอยู่นะครับวางไว้แบบนี้แหละนะครับ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนี้นะเนี่ยผมก็ใส่แก้วแบบนี้แหละแต่ต่อไปเดี๋ยว เอามาใส่ขวดแล้วเนาะนะฮะเนี่ยผมก็ใส่แบบนี้มานะครับจะเป็นปีแล้วเนาะมันก็ยังไม่มีเหตุการณ์ยังไงนะแต่ผมก็เปลี่ยนทุกๆ 2-3 เดือนนี่แหละนะครับล่าสุดเนี่ยเพิ่งมาเห็นนะครับเนาะแต่ผมก็ดูทุกๆวันนะครับเนาะนั่นแหละมาวันอาทิตย์มาดูมันก็เปียกแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็แปลกๆนะ <laughs> อาจจะเป็น ที่ ใบมาก็ได้นะครับเนาะไม่รู้ว่าสิ่งไหนนะครับใบมานะครับเนาะแล้วก็สายตัวเลขเนาะเห็นอะไรก็ตีเป็นเลขหมดแหละนะครับ6 8 2 1 68บ้านเลขที่เท่าไหร่98เนี่ย ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเปล่านะครับเนาะ68 98ก็ไม่แน่นะครับเนาะ นะฮะลองดูแล้วกันนะครับสำหรับในตรงนี้นะครับเนาะหรือใครคิดว่ายังไงนะแต่หนูไม่ใช่แน่นอนหนูนะครับไม่ได้จะใช่หนูนะถ้าหนูมันต้องกระจายเละกว่านี้นะผมว่านะครับแล้วก็ห้องเนี่ยมันเป็นห้องทึบเนี่ยแล้วมันผมปิดประตูไว้ตลอดนะครับเนาะไม่ได้เปิดนะแล้วมันก็ห้องโล่งๆนะ ก็มีแค่หิ้งพระกับโต๊ะ อันหนึ่งนะที่ผมนั่งทำงานนะครับเนาะนี่แหละนะก็ลองอาจจะลองนำไปซื้อก็ได้นะครับสำหรับในล่าสุดนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยขอให้โชคดีนะทั้งหวยรัฐบาลและก็หวยลาวพัฒนาด้วยกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ